สวัสดีครับพบกับตอง8นะครับครับคลิปนี้ตอง8จะพาไปดูกันนะครับว่ามันสำปะหลังที่เกิดโรคใบด่างนั้น การให้หัวจะเป็นอย่างไรบ้างครับ และเข้ามาฟังกันนะครับว่าเจ้าของไร่แปลงนี้นะครับ เขาใช้อะไรในการช่วยพยุง หรือว่าชะลอนะครับ ให้มันของเขานั้นได้ไปต่อนะครับ ในแปลงนี้นะครับ ทีมงานตอง8นั้นได้ทำการขุดถอนไปเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมานะครับ ทางเจ้าของไร่นะครับ ก็เป็นกังวลนะครับว่ามันเขานั้นเป็นโรคใบด่างตั้งแต่เล็กนะครับกลัวว่าจะไม่มีหัวนะครับ แต่พอทำการขุดถอนก็ปรากฏอย่างที่เห็นนะครับ หัวดีนะครับ ขนาดของหัวก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สำหรับมันสำปะหลังที่เป็นโรคใบด่างนะครับ ก่อนอื่นตอง8ขอทบทวนความรู้เกี่ยวกับโรคใบด่างในมันสำปะหลังสักนิดนะครับ ว่ามันเกิดจากสิ่งใด และมันเข้าไปทำลาย ส่วนไหนนะครับของมันสำปะหลังของเราบ้างนะครับ โดยพาหะของโรคนะครับ ก็คือแมลงหวี่ขาวจาสูบนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับ การแพร่กระจายของโรคนั้นก็สามารถแพร่จากอีกต้นไปสู่อีกต้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในส่วนของไวรัสนะครับที่ทำให้เกิดโรคใบด่างก็คือไวรัสตัวย่อนะครับ CMV นะครับ หรือชื่อเต็มก็คือ cassava mosaic virus นะครับ ซึ่งเจ้าตัวไวรัส CMV ตัวนี้นะครับ เป็นต้นเหตุของการเกิดโรคใบด่างในมันสำปะหลังของเรานะครับ ซึ่งไวรัสชนิดนี้นะครับศัพท์ทางวิชาการนะครับ เขาจะเรียกกันว่าเป็น DNA ไวรัสนะครับ เมื่อไวรัสชนิด DNA ไวรัสตัวนี้นะครับ เข้าไปในต้นของมันสำปะหลังของเรานะครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ในท่อลำเลียงของมันสำปะหลังของเรา ไวรัสตัวนี้นะครับ มันสามารถเคลื่อนที่ไปมาในท่อลำเลียงของมันสำปะหลังของเราได้อีกด้วยนะครับ หากมันเข้าไปอยู่ในท่อลำเลียงของมันสำปะหลังของเรานะครับ อาการในช่วงนี้นะครับ อาจจะยังไม่แสดงออกมาให้เห็นว่าเป็นโรคใบด่างนะครับ มันจะแสดงออกมาก็ต่อเมื่อไวรัสนะครับ มันเข้าไปอยู่ในเซลล์ของต้นมันสำปะหลังของเรานะครับ มันถึงจะแสดงอาการให้เห็นว่ามันของเรานั้นเป็นโรคใบด่างนะครับ ไวรัสตัวนี้นะครับ มันจะเข้าไปทำลายระบบของการสังเคราะห์แสงโดยตรงนะครับ ก็คือคลอโรฟิลล์นะครับ หรือว่าสีเขียวที่อยู่บริเวณใบของมันสำปะหลังของเรานะครับ มันก็เลยทำให้ระบบการสังเคราะห์แสงหาอาหารนะครับ ทำได้ไม่ดีนะครับ ถ้าหากว่าไวรัสตัวนี้นะครับ ได้เข้าไปทำลายต้นมันสำปะหลังของเราในช่วงอายุตั้งแต่ 2-3 เดือนแรกนะครับ เกษตรกรบางคนก็จะจิตตกกังวลนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้นะครับ มันสำปะหลังของเรานั้นอยู่ในช่วงสร้างความเจริญเติบโตทุกส่วนนะครับ โดยเฉพาะใบกับลำต้นนะครับ อย่างเช่นเจ้าของไร่แปลงนี้นะครับ หากจะถอนทิ้งนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าต้นพันธุ์ที่จะเอามาปลูกใหม่นั้น จะมีเชื้อโรคใบด่างติดมาหรือเปล่านะครับ ก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยนะครับ เจ้าของไร่แปลงนี้นะครับ เขาก็เลยใช้วิธีการยับยั้งและการชะลอนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้โรคใบด่างเล่นงานมากไปกว่านี้นะครับ โดยเจ้าของไร่นะครับ เขาใช้อยู่ 2 วิธีที่ตอง8เคยได้แนะนำไปนะครับ ข้อ1นะครับ เจ้าของไร่นั้นเขาคิดว่านะครับไวรัสตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปทำลายส่วนที่เป็นสีเขียวหรือว่าคลอโรฟิลล์ที่ใบของมันสำปะหลังของเรานะครับ ดังนั้นนะครับ เขาก็เลยเน้นปุ๋ยที่ไปเพิ่มสีเขียวหรือคลอโรฟิลล์ให้มากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะช่วยให้ใบมันสำปะหลังของเขานั้น มีสีเขียวมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้สังเคราะห์แสงได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ปุ๋ยที่เราใส่มันสำปะหลังในช่วงนี้นะครับ เกษตรกรทุกๆคนนะครับ ก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าเราจะต้องใส่ปุ๋ยหรือว่าฉีดปุ๋ยที่เน้นไนโตรเจน หรือว่าตัว N เข้าไว้นะครับ เจ้าของไร่แปลงนี้นะครับ ก็เลยเน้นไปที่ปุ๋ยเกล็ดนะครับ เพื่อที่จะทำการฉีดทางใบนะครับ เพื่อให้มันของเขานั้นกระตุ้นให้ใบมีความเจริญเติบโตให้มากนะครับ และเพื่อที่จะได้มีพื้นที่สีเขียวมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะช่วยทำการสังเคราะห์แสง แย่งความเจริญเติบโตแข่งกับโรคใบด่างนะครับ และข้อ2นะครับ เมื่อเจ้าของไร่ใช้การเร่งปุ๋ยทางใบแล้วนะครับ เขาก็ยังเพิ่มการฉีดด้วยสารเคมีเสริมเข้ามาอีกนะครับ เพื่อช่วยชะลอโรคใบด่างนะครับ ฟังดีๆนะครับว่าช่วยชะลอนะครับ ไม่ได้ช่วยกำจัดนะครับ โดยสารตัวที่ว่านี้นะครับ ก็คือสารฆ่าแมลงนะครับ โดยเฉพาะแมลงหวี่ขาวนะครับ เขาใช้ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือไทอะมีโทแซมนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือไดโนฟูแรนนะครับ ผลก็เลยออกมาอย่างที่เห็นนะครับ แต่ถ้าหากว่ามันสำปะหลังของเกษตรกรท่านใดนะครับ เริ่มเป็นไวรัสใบด่างในช่วงที่มันสำปะหลังลงหัวไปแล้วนะครับ ก็คือตั้งแต่ 5 เดือนขึ้นไปนะครับ อันนี้นะครับยังไงก็ถือว่าผลผลิตนั้นก็ยังจะได้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ตรงตามเป้าหมายที่เคยได้นักนะครับ แต่รับรองนะครับว่าอย่างไรก็มีหัวมันไว้ได้ขายอย่างแน่นอนนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันอายุ 4 เดือนขึ้นไปแล้วนะครับ เขาจะเริ่มมีภูมิคุ้มกันนะครับ สามารถต้านทานโรคได้ระดับหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะพวกสายพันธุ์ที่ได้รับการยอมรับจากภาควิชาการเกษตรนะครับ เดี๋ยวลองฟังบทความหนึ่งนะครับ ที่ตอง8ได้เข้าไปค้นคว้ามานะครับ แล้วก็ได้เข้าไปฟังจากปากของรองศาสตราจารย์ดร.ภาควิชาพืชไร่นาคณะเกษตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านก็กำลังค้นคว้านะครับ เพื่อที่จะหยุดมันสำปะหลังใบด่างเช่นกันนะครับ ท่านได้บอกไว้นะครับว่า หากมันสำปะหลังที่เป็นโรคใบด่างนะครับ แต่ใบของมันสำปะหลังนั้นยังมีพื้นที่สีเขียวหรือว่าคลอโรฟิลอยู่นะครับ กระบวนการสังเคราะห์แสงก็ยังคงทำงานได้นะครับ เพียงแค่อาจจะทำได้ไม่เต็มที่เหมือนกับต้นมันสำปะหลังที่ไม่เป็นโรคใบด่างนะครับ ต่างกันก็แค่นั้นนะครับ การให้ผลผลิตหรือว่าหัวมันสำปะหลังนั้นก็ยังมีการสร้างหัวตามระบบของมันสำปะหลังอยู่ดีนะครับ ซึ่งการให้ผลผลิตนั้นอาจจะต่ำกว่ามาตรฐานเท่านั้นเองนะครับ ครับคลิปนี้ตอง8ก็หวังนะครับว่าความรู้ที่ได้ถ่ายทอดไปในคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ให้กับเกษตรกรมือใหม่ทุนน้อยนะครับ และเกษตรกรที่ประสบปัญหากับโรคใบด่างอยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งอาจจะนำไปใช้แล้วก็ให้เกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ใช่ทางแก้ไขปัญหาโดยตรงนะครับ แต่มันก็คือทางออกนะครับที่จะช่วยพยุงให้มันสำปะหลังที่เป็นโรคใบด่าง ให้ผลผลิตออกมาได้นะครับ โดยที่ไม่เสียปีในการลงทุนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องตอง8ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ